ในตัวของแกนั้น ยังมีหัวใจของคนอื่นเก็บซ่อนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ แกเป็นคนเมื่อตอนนั้นนี่นะพูดของแกน่ะ หัวใจดวงอื่นนอกจากของตัวแกเอง หัวใจดวงอื่นที่เก็บซ่อนอยู่ในใจของฉัน ทำอะไรอยู่น่ะ รีบหนีไปสิ ไม่มีทางหนีหรอก <laughs> ง่ายก็ปอกกล้วยเข้าปาก เอ๊ะ แต่เราไม่มีกล้วยสักหน่อย เธอเคยช่วยฉันเอาไว้ คราวนี้ถึงตาที่ฉันจะช่วยเธอบ้าง ว้าว สุดยอด นายก็โดนจับมาเหมือนกันเหรอ อืม ก็ประมาณนั้นแหละ ฉันแซม ส่วนฉันริคุ
あの子が持ってる武器。
นั่นมันอาวุธอะไรกันเนี่ย
みんなは一人のために、一人はみんなのため。
กัปตันเป็นคนไม่ดีงั้นสินะ หมอนั่นเป็นคนยังไงกันแน่นะ ก็คนแบบนี้ยังไงล่ะ
あれ
あの装置を取り返してください。
เข้าใจละพินอคกิโอ ที่นี่มันอันตรายนะ รีบไปกับจิมินี่เถอะ เดอะดรีมอีเตอร์เหรอ เขาออกไปไหนไม่รู้อีกแล้ว เหมือนกับก่อนหน้านี้เลย
あなたは空ですね。
เออเออคุณคือนางฟ้างั้นเหรอครับ
僕はジミミーにたくさん大切なことを教わったんだ。リクも誰かに教わればいいんじゃないかな。
そうだとも。
ทรอน นึกให้ออกสิ ทำไมได้ถูกกักขังอยู่ที่นี่ล่ะ เควชิโมโด เพราะคำสั่งของโฟโรจริงๆเหรอ นายน่าจะเริ่มฟังเสียงหัวใจของนายเองบ้างนะ
音の力を手に入れてくれたんだね。さあ、音の力を解放しよう。
それ君たちはきっと自分を預け合っているんだ。いつか君たちの力に加わりたいな。
อืม จะรอนะ